สวัสดีครับ ช่วงนี้หลายคนคงกังวลเกี่ยวกับโควิด เราได้ยินข่าวเกี่ยวกับการติดเชื้อสาเหตุหนึ่งคือจากการทานอาหารในครอบครัวหรือ ซึ่งสาเหตุอันนี้เนี่ย เราจะมีวิธีป้องกันยังไง ผมก็ไปค้นในเว็บไซต์ของ chinadaily.com.cn เขามีวิธีการป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ในระหว่างการกินอาหาร โดยใช้ หน้ากากปิดจมูก ซึ่งมันมีรูปแบบแบบนี้ เดี๋ยวเราลองมาประยุกต์ว่าเราจะทำกับหน้ากากปิดจมูกด้วยอุปกรณ์ของเราอย่างง่ายๆได้อย่างไร เพื่อจะได้ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อกับบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็รวมถึงคนในครอบครัวของเรา คนแก่คนเฒ่า หรือว่าหากบ้านใครมีคนที่เสี่ยงมาจากพื้นที่เสี่ยง แล้วมาอยู่ด้วยกัน ถ้าระหว่างรับประทานอาหาร เราอาจจะใช้หน้ากากปิดจมูกตัวนี้ช่วยได้ ไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่า